สวัสดีครับ นักศึกษา เป็นยังไงกันบ้างนะครับ บางคนก็อาจจะ อยู่บ้าน บางคนอาจจะต้องไปทำงานตามไซต์ต่างๆ นะครับ วันนี้ผม มาขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง control ชุดควบคุมมอเตอร์แบบ Star เป็น Delta นะครับ จาก Star เป็น Delta แล้วผมประกอบ ชุดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะจะ wiring เรียบร้อยแล้ว wiring สายให้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันผมไปขอยืม ที่วิทยาลัยนะฮะ ขอยืม magnetic จากอาจารย์มานะสามตัว แล้วอันนี้ผมก็ซื้อหลอดไฟมาเป็นบางตัวสวิตช์นะฮะ อ่ะ ผมก็เลยอยากจะให้ เดี๋ยวเราจะเขียนวงจรกำลังกับวงจรควบคุม นะครับ วงจรกำลังมอเตอร์จะเดินได้ต้อง วงจรควบคุมต้อง เอ่อต้อง ไม่ผิดปกตินะฮะมันถึงจะเดินได้นะฮะอ่ะวิธีการไล่นะครับไล่วงจร ของวงจร control เนี่ยหรือวงจรควบคุมเนี่ย ในผมจะตามชุดที่ผมประกอบเลยนะฮะ ผมจะมีเบรกเกอร์มาจากลายหนึ่งเลย วิ่งเข้ามา แล้วก็ตรงนี้จะมีสวิตช์นะฮะสวิตช์ สับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนที่ผมจะ run ให้ดูนะอ่ะ ตรงนี้ผมก็จะมีตัวสวิตช์หรือเราเป็นเรียกเบรกเกอร์ย่อยแล้วกันนะเป็นเบรกเกอร์ย่อย นะฮะจากเบรกเกอร์ย่อยตัวนี้ตัวเล็กๆที่เป็นสวิตช์สีดำเนี่ย นะฮะ ในวงจรจริงเนี่ย ก็จะผ่าน overload overload นี้เป็น ใส่ไว้ที่ เค เอ็ม หนึ่ง นะครับผมใส่ไว้ที่ เค เอ็ม หนึ่ง นะเป็น main เป็น magnetic main เลยนะ นะ หลังจาก overload overload ขอโทษ overload นะครับ overload ก็จะผ่านมาที่ stop จะเห็นว่า stop หน้า contact มันปิดอยู่เป็น เอ็น ซี นะฮะอย่างนี้สภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าสภาวะ เอ็น ซี นะครับ normal close นะ จาก จาก stop มาเข้า start นะตอนนี้ไฟไปไม่ได้แล้ว นะเพราะเรายังไม่ได้กด จะเห็นว่าแล้วไฟมันไปไหนได้ ไฟ stop เนี่ย พอผม on เบรกเกอร์ปั๊บ ไฟ stop จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาผ่าน เค สอง ที่เป็น เอ็น ซี แล้วก็จะทำให้หลอดไฟหลอดสีแดงเนี่ยติด มาครบวงจรที่ N นะครับ มาครบวงจรที่ N หลอดไฟสีแดงนี่จะติด เพราะฉะนั้นสภาวะที่เรายังไม่ได้กดสตาร์ทเลยเนี่ย เราจะเห็นว่ามันผ่านเนี่ยไฟมันวิ่งมาลายมาผ่านนี่นะครับ มาผ่าน K เค สอง ที่เป็นหน้า contact ที่เป็น auxiliary เนี่ย มาทำให้หลอดไฟสีแดงโชว์ โอเคไหมโอเคนะฮะ หลังจากนั้น อ่า พอผมกด สตาร์ท มันเกิดอะไรขึ้น พอกด สตาร์ท ปึ้งปั๊บนะครับ มันไฟมันก็จะวิ่งมานี่ มาผ่าน เค สาม เค สาม เป็น เอ็น ซี นะ เราเอาหน้า contact ของ เค เอ็ม สาม อ่า เอา auxiliary ของของ เค เอ็ม สาม เนี่ย ก็คือเป็น เค สาม ที่เป็น auxiliary เนี่ย ที่เป็น เอ็น ซี เนี่ย นะครับ ก็ผ่านมา มาเข้าอะไร มาเข้าขาของนาฬิกา มาเข้าหน้า contact ที่เป็น เอ็น ซี ของนาฬิกา นะฮะ อันนี้ผมจะตั้งไว้ยาวหน่อย จะตั้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ วิ นะฮะ หรืออาจจะ สิบ วิ แต่จริงๆแล้วใน ใน ใน ในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะตั้งไว้ประมาณสัก สาม วิหรือ ห้า วิ นะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะกำหนด ผมเอาขาของ เค สี่ ที คือขา ห้า ออกขา หก นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยขา หก ก็ไปเข้า เอ หนึ่ง ของคอยแมกเนติก เค เอ็ม สอง ออก เค สอง ออก เอ สอง ไปที่ N เพราะฉะนั้นณตอนนี้ผมกด สตาร์ท ปึ้งปั๊บเนี่ยนะครับ เค เอ็ม สอง ทำงาน เมื่อ เค เอ็ม สอง ทำงาน auxiliary ของ เค เอ็ม สอง มันจะเป็นไงนะ ก่อนอื่น เค สอง เคยเป็น เอ็น ซี ก็กลายเป็น เอ็น โอ เพราะฉะนั้นหลอดไฟสีแดงเนี่ยจะดับ จาก เค สอง เคยเป็น เอ็น โอ ก็กลายเป็น เอ็น ซี เพราะเนื่องจากว่าไฟมันมีเลี้ยงนี่แล้ว auxiliary ตรงนี้ก็จะจะลง เพราะฉะนั้นพอ auxiliary ตัวนี้ลงมันเกิดอะไรขึ้นนะ ในช่วงที่เรากด สตาร์ทเนี่ยไวมากนะครับ เค สอง ตัวนี้ลงนะครับ เมื่อ เค สอง ลง มันทำให้ เค เอ็ม หนึ่ง ทำงานก็คือไฟมันจะวิ่งมานี่นะฮะ ไฟมันจะวิ่งมานี่ แล้วมันมานี่ไม่ได้เออมันมัน มันมา นี่ไม่ได้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าเมื่อ เค เอ็ม สอง ลง auxiliary ของ เค สอง ตัวนี้ต้องจากออกเพื่อไม่ให้ เค เอ็ม สาม ทำ นะฮะ ตอนนี้เรามามามาสนใจตรงนี้ก่อนก็คือจากตรงนี้เนี่ยพอไฟมันมาแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อหน้า contact ของ เค สอง ตัวนี้ลงมันจะเกิดอะไรขึ้นตัวนี้ มันก็จะมีไฟ ครบวงจรที่ N ทำให้ K เค เอ็ม หนึ่ง เนี่ยลงด้วยนะครับเมื่อ เค เอ็ม หนึ่ง ลงไอตัวนี้ หน้า contact ของ K เค หนึ่ง เนี่ยมันก็จาก เอ็น โอ ก็กลายเป็น เอ็น ซี ไฟตรงนี้มันก็เลยวิ่งมานี่นะฮะ มาวิ่งมานี่ทำให้ไอตัวนี้ เกิดการ มีไฟเข้าไปที่คอย K เค หนึ่ง ก็กลายเป็น เอ็น ซี มันก็เกิดเกิดการล็อกไฟมันก็เลยวิ่งมานี่ นะฮะ ไอตัวนี้ มันมันมันช่วงสตาร์ทเนี่ยช่วงสตาร์ทแวบเดียวเนี่ยไอตัวนี้มันก็ล็อกนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟวิ่งมาตรงนี้ด้วยนั่นคือ เค เอ็ม สอง ลง เค เอ็ม หนึ่ง ลง เค เอ็ม หนึ่ง จะทำให้ตัว K เค หนึ่ง ตัวนี้ interlock นะฮะ ในสภาวะนั้นก็คือพอปล่อยสตาร์ทไปปั๊บเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันล็อกหมดแล้วฮะตัวนี้ล็อกตัวนี้ล็อก ตัวนี้จาก โอเคไหม นะฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น พอตัวนี้ทำไฟเขียวของ เค เอ็ม สอง เนี่ยก็ทำนั่นคือช่วงเนี้ย K เค เอ็ม หนึ่ง กับ เค เอ็ม สอง ทำ แต่ เค เอ็ม สอง ต้องลงก่อนนะ เค เอ็ม หนึ่ง ค่อยลงแต่ชั่วชั่วที่เป็นไม่ถึงวินาทีนะมันจะลงไล่ๆกัน นะเราไม่สามารถจะ จับ ทันได้นอกจากต้องเอาเครื่องมือวัดมาจับนะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่า ไฟเขียวก็ติดไฟแดงดับ โอเคไหม ในสภาวะนี้แหละ ไฟเขียวติด ช่วงที่กำลังจะรัน เดินแบบ star นะฮะ แล้วกำลังจะ run แบบ delta เนี่ยช่วงนี้มันนับ ผมตั้งไว้ประมาณยี่สิบวิเนี่ย ช่วงนี้จะเห็นว่าที่ ที่ ไฟเนี่ยหลังจาก เค เอ็ม หนึ่ง กับ เค เอ็ม สอง ทำแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้ล็อกแล้วเนี่ยไฟมันก็สามารถวิ่งมาผ่านทำให้หลอดสีแดงของ ของสภาวะเดลต้าติด นะฮะ นะ เพราะฉะนั้นช่วงที่ช่วงที่ตัวนี้ลงตัวนี้ตัว เค เอ็ม หนึ่ง ลง เค เอ็ม สอง ลงหลอดเขียวจะติด ให้รู้ว่าให้ให้รู้สภาวะตอนนี้ว่าเป็น เป็นอะไรฮะ เป็นการเดินแบบสตาร์ทแบบ star นั่นเอง สตาร์ทนะเริ่มหมุนแล้ว นะครับรอจังหวะลง del เท่านั้นเพราะฉะนั้นในสภาวะที่เป็นเป็น star เนี่ยหลอดเขียวติดหลอดแดง ของ อในสภาวะ del โชว์ นะ หลอดนี้ดับนะฮะหลอดนี้ติดนะหลอดนี้ติดนะ หลังจาก หลอดนี้ ติดแล้ว พอมันนับครบยี่สิบวิ มันเกิดอะไรขึ้นนะ พอ นับครบยี่สิบปั๊บ ขาห้าขาหกของหน้า contact ของ เค สี่ ที เนี่ย มันจะจากออก พอจากออกมันเกิดอะไรขึ้น เค เอ็ม สอง ก็ ไม่มีไฟเลี้ยงแล้วพอไม่มีไฟเลี้ยงปั๊บ พอไม่มีไฟเลี้ยงปั๊บ หน้า contact นะฮะ หน้าหน้าหน้า contact ที่เคยลงเนี่ยมันก็จะจากออก ไอ้ตัวนี้ยังล็อกอยู่เพราะเนื่องจากว่าไอ้ไอ้ตัวนี้ยังล็อกอยู่นะครับ K เค หนึ่ง ยังล็อกอยู่นะเพราะฉะนั้น เค เอ็ม หนึ่ง ก็ยังทำงานอยู่นะ แต่ เค สอง ไม่ไม่ทำงานไม่ทำงานแล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่า timer เนี่ยมันนับครบแล้ว ไอ้นี้ทำให้นี่ออกจากออกนะครับ ไอ้นี้ก็จะจากออก อ่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น K อ่า เค เอ็ม สอง ทำให้ พอไฟไม่มีเลี้ยงไอ้ตัวนี้ก็ทำให้หน้า contact ตัวนี้ลง หน้า contact ของ เค เอ็ม สาม เนี่ยไอ้ K เค เอ็ม สอง ที่เคยเป็น เคยเป็น เอ็น ซี เมื่อ เค เอ็ม สอง อ่าไม่มีไฟแล้วไอ้ตัวนี้มันก็กลับมาลงเป็น เอ็น ซี อย่างเดิมทำให้ไฟเนี่ยเข้ามาเลี้ยงที่ เค เอ็ม สาม เมื่อไฟเลี้ยงเข้าที่ เค เอ็ม สาม นะครับ ทำให้หน้า contact ที่เคยต่อไฟสีแดงของ เค เอ็ม สาม ก็จากออกเป็นไฟเขียวแทนนะครับก็ทำให้ไฟเขียวเนี่ย ทำทำงานนะครับ ก็ตอนนี้สภาวะถ้าไฟเขียวของ เค เอ็ม สาม ทำงานนั่นก็คือสภาวะของ การ สตาร์ทเป็นเดลต้าแล้วนะครับจาก star ก็กลายเป็นเดลต้า นะฮะ ต้องหาต้องฝึกไล่วงจรพวกนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมก็ลืมลืมบอกไปนะว่า สภาวะถ้า ถ้าถ้าตัวนี้ถ้า เค เอ็ม สาม ลง เค สาม ที่เคยเป็น เอ็น ซี ตัวนี้ต้องจากออกด้วยเพื่อเพื่อแต่จริงๆแล้วมันไม่มีไฟมาแล้วล่ะแต่เพียงเพียงแต่ว่าป้องกันไว้อีกอีกทางหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้ เค สอง ลง นะฮะ ในสภาวะ เค สอง ลง เค สาม จะต้องไม่ทำงานเขาเลยเอาเอาตัวนี้เป็นตัวดักไว้ เพราะมันอันตรายนะครับถ้า เค สอง ลง เค สาม ลงด้วยไฟเจอไฟชนกันเลยฮะ นะอีกตัวหนึ่งช็อตอีกตัวหนึ่งทำให้ช็อตอีกตัวหนึ่งทำให้ อ่าเพราะเนื่องจากว่า K เค เอ็ม สอง เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือมันจะช็อต มันจะช็อตปลาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เค เอ็ม สอง ทำ เค เอ็ม สาม จะต้องไม่ทำ นะ เพราะฉะนั้น เค เอ็ม สอง ทำ เค เอ็ม หนึ่ง ก็ทำตาม เค เอ็ม สอง พอหมดเวลาของ เค เอ็ม สอง แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ เค เอ็ม สาม ก็ลง เค เอ็ม หนึ่ง ก็ยัง ยังลงอยู่นะยังยังยังรออยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการเดินแบบ star เป็น delta อ่ะตอนนี้ผมให้ดูวงจร ดู เดี๋ยวลองลองลองไปฝึกไล่ดูนะครับอ่ะผมผมเอาวงจรขึ้นเลยนะ เอ่อ จากจากนี้นะครับก็คือเมื่อเราไล่วงจรแล้วเนี่ยเนี่ยจากเบรกเกอร์เนี่ยผมก็เอา ตัวนี้ ตัวสีดำเนี้ย เป็น เป็นเบรกเกอร์ นะครับนะ จาก main line วิ่งเข้ามาตัวนี้ นะพอวิ่งเข้ามาตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมสับสวิตช์เลยนะ อ่า พอสับสวิตช์ไปปั๊บจะเห็นว่า ไฟเนี่ยโชว์นะครับ นะฮะไฟโชว์ ต้องต้องลองไปไล่ดูนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเอาเอาไฟตัวนี้ผ่าน stop นะครับมาผ่าน K เค สอง ที่เป็น เอ็น ซี มันก็เลยติดนะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้น ผมกด start นะครับ ไฟเขียวติดไฟแดงดับ ไฟแดงนี้ติด นะไฟแดงของ เค สาม ติด นับไปนับเวลา นะครับ โอเค ตอนนี้สภาวะตอนนี้ run แบบ Delta เมื่อกี้ run แบบ Star นะครับ ก็คือ เค สอง นะจะลงนะฮะ ไฟนี้จะติด เมื่อ เค สาม ลง ไฟนี้จะติดนะอ่าผมเซตใหม่เอ้ยผมรี reset ใหม่นะฮะสภาวะแรกนะครับ สภาวะแรก เราจะเห็นว่าเมื่อผมเปิดสวิตช์นะหน้า contact ของ เอ็น ซี ของ เค สอง ก็จะต่อจาก stop เนี่ยนะครับ จาก stop ตัวนี้นะ จาก stop ตัวนี้นะ มาเข้าที่ เค สอง ที่เป็น เอ็น ซี แล้วมาผ่านหลอดไฟ หลอดไฟก็เลยติด คือสภาวะตอนนี้ stop หมดทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีการ start พอผมกด start อ่าผมกด start star จะเห็นว่าตัวนี้ติด เนื่องจากว่า เค เอ็ม สอง เนี่ยลง K เค เอ็ม สอง เนี่ยลง เค หนึ่ง เนี่ยจะลงหลังจาก เค เอ็ม สอง แต่ช่วงแวบเดียวนะครับ มันเหมือนกับเรามองไม่ทันนะ กดแล้วนะปึ๊บนี่ เค เอ็ม เค เอ็ม สาม โชว์นะฮะ เดี๋ยว เค เอ็ม สาม อ่า เค เอ็ม สาม พอครบนับครบปั๊บลงเป็น Delta เค เอ็ม สาม ก็ลง เค เอ็ม หนึ่ง ก็ยังลงอยู่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เค เอ็ม หนึ่ง ยังยังปลดไม่ได้นะฮะ เอาใหม่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมลองให้ overload มันทำงาน แต่เผอิญเนื่องจากว่าในในในการประกอบตรงนี้ผมไม่ได้ต่อ overload เนื่องจากว่า load overload จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ test ให้ดูแล้วกันแต่ถ้าเกิด overload จริงๆในการทำงานเนี่ยมันต้องมันต้องเกิดความร้อน มันต้องกินการกระแสเกินนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะยกชุดนี้ไป run มอเตอร์ให้ดูนะฮะว่า Star Delta เป็นยังไงจริงๆเลยที่วิทยาลัยถ้าหลังจากโควิดผ่านไปแล้วนะฮะก็เรายังไม่รู้ว่าโควิดจะมันจะไปทั้งอีกกี่อีกกี่เดือนนะฮะอ่ะตรงนี้ผมเอาใหม่นะฮะในสภาวะแรกอ่ะผมปิดนะครับ อันนี้ก็เป็น main breaker นะฮะผม on breaker นะครับลายก็วิ่งมาแล้วลายวิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์ย่อยตัวดำเนี้ยผมก็เปิดสวิตช์ปึ๊บมันก็จะผ่าน overload นะครับ overload อยู่นี่นะ overload เดี๋ยวผมจะ test overload ด้วยในกรณีถ้าเกิดว่า overload ทำงานปั๊บไอตัวนี้จะ change มาที่นี่ ก็จะติดต่อไฟเหลืองไว้นะ ในในสภาวะจริงมันจะได้เอามาใช้งานจริงได้นะครับ อันนี้คือวงจรจริงเลยนะ วงจรจริงอย่างเช่นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำสามเฟส ถ้าเราไล่วงจรพวกนี้ได้นะฮะ มันก็คือเราก็ทำเดินปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะขนาดไหนนะ มันก็ ก็เดินแบบนี้เดินแบบ Star Delta ใช้ไฟสามเฟส นะใช้ไฟสามเฟส เพราะไอตัวไอตัว control ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นี่มันไปควบคุม ควบคุมไฟสามเฟสสามร้อยแปดสิบได้ไฟสี่ร้อยไฟพันโวลต์ได้นะครับ อ่ะหลักการผมผมเริ่มเลยนะพอกดปุ่มนี้ผมกดปุ่ม start ปึ๊บนะ ตอนนี้ star เดิน อ่าตอนนี้ เดินเอ่อ เค เอ็ม สาม เอ่อ เค เอ็ม สาม ลง เป็นแบบเดลต้านะครับ นะฮะ โอเค run ไปจน จนเราไปหยุดไป off นะครับหรือถ้าเกิดเราจะทำแบบอัตโนมัติแต่ผมยังไม่อธิบายแล้วกันอัตโนมัติเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเอาเซ็นเซอร์มาจับต่างๆไม่ว่าจะ จับ pressure จับ ความร้อนจับอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยพูดกัน หลังจากทำตัวนี้เข้าใจแล้ว นะครับ ตัวนี้ชุดนี้มันจะเป็น auxiliary นะ ที่ผมเอามาต่อเนี่ยมันถอดได้นะฮะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ off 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 ไฟก่อนนะ อันนี้สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาเป็นอย่างนี้ได้นะ นะ ออกออกมาได้เลยนะครับ เนี่ย ไอชุดพวกนี้ที่ผมถอดเนี่ยมันเป็น auxiliary ที่เราสามารถที่จะเกี่ยวข้างบนเพื่อที่จะ พวกนี้มันจะเป็น auxiliary เอ็น ซี N เอ็น ซี เอ็น โอ นะเราเอาตัวนี้ ไป ไปใช้งานได้นะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่า เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามาที่วิทยาลัยได้แล้วนะผมผมจะจะจะลองไป run กับมอเตอร์นะครับ จะไปลองกับ run กับมอเตอร์ นะฮะอ่านี้ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ผมสตาร์ท นะฮะ ผมเริ่ม on เข้าไปแล้วปั๊บดูวงจรตามนะครับผมสตาร์ท ตอนนี้มันเดินแบบ star แล้ว run พอเวลา run ปั๊บมันจะ run แบบ delta เพราะฉะนั้นที่โชว์ไฟเขียวก็คือ มันเริ่มสตาร์ทแบบ star แล้ว run แบบ delta โอเคไหมฮะ โอเคไหมเอ่ย เอาใหม่นะ ผมปั๊บสตาร์ทเริ่ม ในสภาวะแรกยังไม่ได้กดสตาร์ทเนี่ย นะ อ่ะผมยืดระยะเวลามันหน่อยก็ได้ สักสัก สักสิบสองสิบสองวิสักสักสิบสองวิแล้วกันโอเคนะฮะ สักสิบสองวินะฮะ โลหนึ่งสองสามขอโทษขอ อ่ะผมสตาร์ทเลยนะครับกดสตาร์ทปั๊บ สตาร์ทแบบ star ปึ๊บอันนี้ติดนะเกมสองทำ เกมหนึ่งทำ ปึ๊บ อ่า เค เอ็ม สามทำนะครับ เค เอ็ม หนึ่งก็ยังทำอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันเป็นการเดินแบบ Star Delta นั่นเอง อ่า วันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครยังยังงงๆอยู่ ลองไล่หลายๆครั้งลองไล่หลายๆครั้งนะครับผมนี่ทิ้งมานานผมยัง ยังไล่ตั้งหลายครั้ง นะครับลืมฮะบางครั้งบางทีต่อวงจร ไม่ได้ไม่ได้ดูวงจรเนี่ยนึกว่าเออมันต่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บางครั้งเราก็ต้องมานั่งไล่นะครับมันต้องมาซ้อม การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราซ้อมบ่อยๆเราฝึกบ่อยๆหน้างานจะสบายเลยฮะ นะครับเราไม่ต้องกลัวว่ามอเตอร์จะระเบิดนะครับ คือถ้าต่อบ่อยๆทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะ มันจะอยู่ในหัวเราแล้วเราจะไปดัดแปลงหน้างานได้ นะครับ ถึงแม้ ตัวควบคุมในปัจจุบันนี้จะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เข้ามาควบคุม แต่ถ้าเกิดในสภาวะที่ฉุกเฉินจริงๆ เราเดินทางไปแล้วอย่างเงี้ย แล้ว ไมโครคอนโทรลเลอร์ มันใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับอย่างที่ มันเกิดเหตุการณ์กับผมที่ที่ที่สงขลาที่หาดใหญ่นะฮะ นั่นนะฮะ การ์ดเขาการ์ดเขาเดินไม่ได้ไมโครคอนโทรลเลอร์เดินไม่ได้แต่เขาต้อง เดินให้ใช้งานได้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับ อันนั้นอันนั้นเป็นสภาวะที่ ทำให้ผมได้ได้คิดว่าเออเราต้องซื้ออุปกรณ์หน้างานไอ้ซื้อต้องซื้ออุปกรณ์ที่ที่ ที่ในตัวจังหวัด แล้วก็มานั่งเขียนวงจรเข้าไปแทนการควบคุม ของไมโครคอนโทรลเลอร์นะฮะ ในปัจจุบันนี้ เราจะ ใช้ การควบคุมส่วนมากในงานณณปัจจุบันนี้เขาเขาก็ไม่ได้ manual แบบนี้แล้วนะครับ นะ ก็ยังไง ผมจะให้คำปรึกษาอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจหรือยังไง ยังต่อแล้วยังงงถ้าต่อบ่อยๆแล้วแล้วผมผมเชื่อได้เลยว่า งานในลักษณะนี้ ในณปัจจุบันนี้ยังใช้ระบบ การเดินแบบ Star Delta อยู่นะยังไม่เลิกนะโอเค ผมวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ ขอบคุณที่ พวกเราได้สนใจเข้ามาดูใน YouTube นะถ้ามี ข้อบกพร่องอะไรผมอาจจะ บางครั้งแบบ อยากจะให้เข้าใจนะอยากจะ สอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆ นะ ก็เดี๋ยวผมจะมีวิธีการคำนวณนะครับคำนวณเรื่อง การใช้สายขนาดไหนมอเตอร์ขนาดนี้เราเปิดตารางยังไง แล้ว คำนวณ คำนวณในการ ที่จะซื้ออุปกรณ์เนี่ยยังไงนะฮะ ถ้า มอเตอร์ มอเตอร์มันจะบอกมาเป็นแรงหรือเป็นกิโลวัตต์ เดี๋ยวเรา ผมก็จะเพิ่มเติมตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ติดตามนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามช่วงช่วงโควิดนี้ก็ถือว่าเป็นการ เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง มานั่ง เดินทางมาที่วิทยาลัยก็ อยากจะให้ทุกคน ได้ อยู่กับบ้านนะครับ อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ทางออนไลน์ ของ วิทยาลัย นะครับของวิทยาลัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูใน YouTube สวัสดีครับ